กินผงไข่ขาวก็สามารถช่วยเรื่องเม็ดเลือดขาว กินแทนเบต้ากลูแคนได้จริงหรือเปล่าจริงๆแล้วเบต้ากลูแคนเขาก็จะทำงานคนละแบบกับการที่เรากินผงไข่ขาวเนาะ
จริงๆ
ถ้าวันนี้เราอยากจะได้โปรตีน ซึ่งผงไข่ขาวเนี่ยจัดอยู่ในประเภทอาหารที่ให้โปรตีนให้กรดอะมิโนที่จำเป็นกับร่างกายของเรา เวลาเรากินไข่ขาวเราก็จะได้โหมดอาหารพวกนี้ค่ะ ส่วนเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาจัดอยู่ในสารอาหารที่สื่อสารกับยีนเม็ดเลือดขาวโดยตรง มันจะเป็นระดับชีวโมเลกุล หรือว่าระดับของเซลล์ระดับของยีนที่เรามองด้วยตาไม่เห็นเนาะ คนที่กินไข่ขาวอยู่ตลอดตลอดตลอดอะค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่ามีเม็ดเลือดขาวทำงานผิดปกติ เขาก็อาจจะมีปัญหากับสุขภาพได้ แต่คนที่เขาต้องการที่จะดูแลเรื่องเม็ดเลือดขาวโดยตรง ที่เขาเลือกใช้เบต้ากลูแคน เพราะว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยจะมีงานวิจัย โดยเฉพาะโครงสร้าง 1316D เขาจะไปสื่อสารโดยตรงกับยีนกลุ่มเม็ดเลือดขาวนะคะ สรุปก็คือไข่ขาวเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มประเภทโปรตีนที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ช่วยฟื้นฟูระบบเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายนะคะ แต่ว่าตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาช่วยดูแลระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนาะ ดูแลเม็ดเลือดขาวโดยตรงนะคะ